อ่าวันที่สิบเอ็ด
ดำน้ำมันแยกกันไม่ใช่เหรอดำน้ำก็เวลดำน้ำที่คุณเวลเจ็ดอะไรของคุณไม่ใช่เหรอ
เออมันแยกกันเนี่ย
ไม่เก็บของ เก็บของป่ามันก็ได้คือเมื่อวานผมดำน้ำอย่างเดียวผมก็ได้เก็บของป่าด้วยนะ
ใช่เหรอมั่วปะเนี่ย
เออ
ผมได้แค่ตอนนี้รายได้มีแค่จากการจับจับจับปลาเพราะว่ามีคนเอาของอบไปขายแทนผม
นี่ไง
อ้าว
เอา
เอาแล้วใครมันเป็นคนรับอ่ะ เจ้าบ้านเป็นคนรับให้เหรอ
จอผม จอผมเป็นของผมเอ้ยจอผมเป็นผมรับอะแต่ว่า
อ๋อโอเค
อ๋อ
จอคนอื่นผมไม่รู้อะ
แล้วไป ตกใจนึกว่าผมออกมาก่อน
โอเค ยังไม่ได้ออกเลยฮัลโหล
เออ
เฮ้ยแล้วโอ้โห นี่ไงรากดำๆหายไปละ โอ้ทะเลสวยงามนะมีก้างปลาด้วย
ฟ้าสีครามสดใส
อืมมองเห็นเรือใบและปูนา
ฮะ
<laughs> เอาไม่ใช่เหรอ
เหมือนจะคนละโรงเรียนนะเนี่ย
เออแต่วันนี้ฝนตกกันดิมันก็เลยไม่สดใสเท่าไหร่อะนะ ไม่อยากจะเชื่อเลยพวกรากน้ำมันมันหายไปแล้ว
เอา
มากันเพียบ โอ้ปาฏิหาริย์ชัดๆชายหาดของเรากลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้ว
ของคุณนี่คือมันออกมาเดินแล้วใช่ไหม
เว้ยเด็กก็มา คุณแม่ดูสิทะเลตอนนี้สวยมากเลย โอ้ทุกคนนี่มันต้องฉลองกันแล้วล่ะ ฉันไม่ได้ฝันไปใช่ไหมเนี่ยทุกคนในทะเลที่รักของเรากลับมาใสสะอาดเหมือนเดิมแล้วใช่ไหมอะ หรือว่าฝูงปลามากินรากจนหมดนะ
ทำไมผมคิดว่ากำลังรอคนคนอื่นวะ
ฮะอะไรนะ
เออผมก็ขึ้นเหมือนกัน กำลังรอผู้เล่นคนอื่น
อ้าวเอา cutscene มีแค่ผมเหรอ
คัตซีนเดี่ยวเนี่ย
แปลกๆนะ ว่าบางทีที่นี่บางทีอาจจะเป็นเอเลี่ยนก็ได้พวกมันอาจจะมาจอดเก็บตัวอย่างแล้วก็ดูดรากไป
เออ
อะไรนี่มันผลงานผมนี่ หรือไม่ก็พวกปลิงทะเลยักษ์ล่องหนที่ลุงบอกมาตลอดก็ได้นะ เอ้ยแต่มันเดาอะไรกันแบบนี้เนี่ยฉันขอเดาว่าเป็นชาวไร่ของเรามีส่วนเกี่ยวข้องแล้วกัน ยังไงเถอะที่สำคัญที่สุดคือสมดุลได้กลับคืนสู่ทั้งชาวเดินดินอย่างเราแล้วก็สหายชาวเงือกแล้ว อ้อพูดได้ดีหลิงทุกคนก็คงจะดีใจที่พวกรากบ้านมันหายไปนะ เอาเรามาเพลิดเพลินไปกับชายหาดของเราอีกครั้งเถอะ ไม่แล้วมันเป็นวันที่ฝนตกอะเลย <laughs> มันก็จะแบบ เออ ก็จะไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่
ใน cutscene คุณจบยังนะ
น่าจะใกล้แล้วครับ จบแล้วครับ
อ๋อเอา
เนี่ยคีนาโกะเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวก็เป็นครอบครัว
เอาแล้ว cutscene นี่มันไม่ช้า
ฮะ
เออ
อ๋อไอ้เคยไปโดนมาเนี่ย
ไม่โดนนะ
ผม skip เลย
เอ้า
ชัดเลย
อืม
เฮ้ยพลิกมาอีกแล้วพลิก
ไอ้เคยไปโดนผมก่อน
พลิกโตอีกแล้วล็อตแล้ว
เหมือน cutscene คนอื่นมันจะเล่นทีหลังอะอันเนี้ยเหมือนจะหลอนๆปะ
แล้วผมยังบุญวอล์กอยู่เลย
ไอ้พรุ่งนี้เทศกาลสัตว์เลี้ยงน่ารักเก้าโมง
เฮาต้องออกเข้าใหม่ละ เฮาเทศกาลเหรอ
สัตว์เลี้ยงน่ารักอ่ะผมผมไม่มี
เฮ้ยอันนี้น่าจะปล่อยน้องออกมาไม่ได้มั้งฝนตกอ่ะ ผมก็เอาไอ้
ก็ ต้องทำงาน
ยาเอ้ยได้นี่หว่าก็ออกมาแล้วเนี่ย นี่ไงน้องออกมาแล้ว พรุ่งนี้เทศกาลสัตว์เลี้ยงน่ารักเหรอไม่ยอมมีสัตว์เลี้ยงไหมครับ
ไม่มีครับ
งั้นก็แย่หน่อยนะ
คุณก็เอาไก่กรอบไปไง
เออ
เออ ได้ปะ
ชนไก่ปะล่ะ
เออ เฮ้ยชนไก่เฉยเลย
ทำไมมีไอ้พวกนี้ออกมาไวจังวะ
ไม่เราจิโกริต้าคุณอะประโยค
เออจิโกริต้า
เฮ้ยแล้วไข่ไก่กล่องไหนเนี่ย
ก็กล่องนั่นแหละ
กล่องกล่องวัวนะ
เออเอาไว้รวมๆกันอะ
เย่
เนี่ยพรุ่งนี้เก้าโมงก็คือต้องไปไปไอ้ตรงนั้นน่ะเหรอไปงานจัดเลี้ยงอะนะ
ใช่
แล้ว มันเปิดกี่โมงถึงกี่โมงอ่ะแบบว่าถึงเวลาได้ไหม
พรุ่งนี้จะบอกไหมเหรอ ขายบลูเบอร์รี่ไปแล้วนะ
เดี๋ยวนะนี่ก็บอกว่าต้องการ วอลเตอร์วอลเตอร์อยากได้ดอกชบา เออ
ดอกชบาเรามีเก็บไว้ไหม
คำถามก็คือวอลเตอร์อยู่ไหน ไม่ผมผมมีอยู่มั้ง หาวอลเตอร์
วอเตอร์อยู่ไหน วอเตอร์อยู่นี่
อ๋ออยู่ตรงนี้ แต่ว่ายังปิดอยู่เพราะว่า
บ้านคนน่าจะเปิดเก้าโมงปะ
เอาถ้าอย่างนั้นก็ตกปลารอละกัน
วันนี้ฝนตกนะครับการตกปลาจะได้ปลาแปลกๆได้นะครับ
อืม
ใช่เหรอ
ใช่
เราไปเราแปลกๆนี้อย่างเช่นอะไรครับประโยค
ใช่ปลาประโยคอะไรเงี้ย
ฮะ ปลาประโยค
เออ
เออปลาประโยค ก็แปลกไงแปลกปะล่ะเออ
แปลกๆว่ะ
เออแปลกจริง
แปลกจริง
เอาล่ะพรุ่งนี้น่าจะได้พริก อ่าซอสพริกอีกหนึ่งล็อตใหญ่ ดีปะ
เศรษฐีล่ะ
ดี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 
อืม เนี่ยเราอยากอัพอะไรก็ไปอัพเลยนะครับ ช่วงนี้ช่วงโปรโมชั่น ตัวแรกจะแถม
เนา เราได้เป็น crayfish เลยดิไม่เห็นแปลกเลย
อ่าเครฟิตฮะ
นะ เป็น crayfish มีดาวดิไม่เห็นแปลกเลย เออสวยต้องรออีกรอบ สวยจะใกล้บ้านไปหน่อย
ไกลบ้าน
เออใกล้บ้านเดี๋ยวแปลกไม่พอ
เอ่อทำตู้รีไซเคิลเพิ่มดีกว่าวะ
ปลาตัวนี้ก็น่าคุ้นๆนะเนี่ยปลาขยะเนี่ยน่าคุ้นๆเหมือนกัน
ปลาขยะ
เหมือนได้บ่อย เออ
ไม่ปลาไปอะไข่อะขยขยะ
นะ
เอาคุณบอกคุณ
ก็ไปให้เครื่องรีไซเคิลหน่อยดิ
โอ้โห กระจกตอนนี้น่าจะพอแล้วมั้งโอ้วะ รีไซเคิลกันดีๆนะครับ
เฮ้ยปลากบสรุปเป็นปลาหรือเป็นกบ
ก็ปลากบไง
กระเป๋ามันอัพเพิ่มได้ยัง
กระเป๋าอัพเพิ่มได้ยัง
ฮะ
มันอัพเพิ่มด้วยเหรอ
อ้าวผมได้ได้แค่นี้นะ มันยังเหลือว่างอีกช่องหนึ่งเนี่ย
มันก็ได้เท่านั้นเลย
อีกแถวหนึ่งอะ
อ๋อเหรอ ลองไปดูดิ เออลืมไปเอาไอ้นี่เลยเบ็ดใช่ไหม หรือจริงเบ็ดมันมันมันอยู่กับคนอื่นวะ ลอง recall เบ็ดดิ ดูสิใครจะโดนดึงเบ็ดไปบ้าง
เออเออเออ
เอาแล้ว <laughs> แล้วแมวสุกี้มาอยู่บ้านผม
เดี๋ยว
เอาแต่ได้คนเดียวเลย
โอ้ จบละ
เอา
ช่วยฉันหาเครื่องมือดอยคันเบ็ดทองแดงนี่เอามาละ
เรามาอยู่นี่ได้ไงเนี่ย
นั่นดิ แสดงมันอยากมาหาเพื่อนอะ
จัดเลย
บ้านเขากว้างสุดแล้วดีคนนั้นน่ะ
เออก็ก็อัพได้นะ
เออเราไปอัพบ้านไปอัพบ้านดีกว่าผมปิดประวัน
ไม่รู้อะไปดูก่อน ผมจะไปสร้างไซโลด้วย
ไปหาวอเตอร์ก่อนวอเตอร์วอเตอร์
เอาละไซโล
วอเตอร์อยู่นู่น
เอ่อ ช่างไม้ ยุ้งฉางใช้เรซินสองเหรอชิบหายเรซินมิวะ ไม่น่ามีแน่เลย ต้องเอาไอ้กล่องตาบเกียวไป
เอา
ไปจิ้มกับอะไรสักอย่าง ทำไมมันชื่อว่ากล่องตาบเกียวอะไม่เข้าใจ เอ่อกล่องตาบเกียว มันต้องไปจิ้มไอ้ต้นต้นนี้ดีวะโอเค ฝนตกแบบนี้เหมาะกับการเล่าเรื่องผีป่ะประโยค
ฮะ
ไม่น่าสนใจว่าไปความว่าปะ
เออเออเออ
มา
ลองลองลองเล่าเรื่องผีป่ะประโยค
มา
อ๋อเป็นเพราะว่าเราทำกระจกหมดแน่เลยวะ ขยะแปรรูปนี่มันโดนกระจกกินไปเยอะแล้วเนี่ย ต้องหยุดทำกระจกชั่วคราวละ ไปลงทุนกับ ขยะแปรรูปแทน ตกปลาที่ไหนดีครับประโยค อ้าวเฮ้ยฮัลโหลประโยค
เอาเลยเอาเลย
ไม่ผมถามที่ไหนไม่ได้ถามว่าเอาเลยไหม อ่ะเงียบเลย
เอออัพบ้านใช้อะไรบ้างนะ EXcalibur
คุณไปดูที่ร้านเนี่ยผมจำไม่ได้แล้วน่าจะใช้ไม้กับหินอย่างน้อยอะตอนเนี้ย
อืม แล้วก็เอาไม้ไปให้หมดเลยแล้วก็หินไป
โอ้โหนี่มันปลาขยะแน่นอน ชัดเลย
จัดเลย
ปลาไปปิวอ่ะ
ไม่ขยะแบบปลาขยะเลยอะ
ขนาดเลยไม่ใช่ปลาไปปิวด้วย
เออว่าตกปลาไม่มีไม่มีเสียงเอฟเฟกต์โยนเบ็ดอะแต่มีเสียงฝนตกอยู่นะ
เราวันนี้มัน
เอ้า ไม่ได้ตกปลานานกูตกผิดแล้วเนี่ย
เอา ผิดแล้วตกคูกัน
ตกตัวเฮ้
นะ
เฮ้ยปลาขยะอีกแล้วอะไรเนี่ย ทำไมประโยคชอบทิ้งขยะลงทะเลอะครับ เชื่อเอ้ยนี่มันปลาใบปลิว ส่งมอบห้าแบล็คเบอร์รี่ให้ซันนี่แบล็คเบอร์รี่ยังไม่ออกผลเลยอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเดี๋ยวปลาตัวนี้มันเดือดจังวะ
เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี้เดือดเกิน เฮ้ย มันเดือดเกิน
ปลาตึงอ่ะ
เออผมจะตกยังไงเนี่ย
อัปเดตปะล่ะอัปเดตอัปเดต
โอ้ นี่ผมว่าอัปเดตมันก็ไม่ช่วยว่ะน่าจะต้องอัพเวลอะ
เอา
ฤดูแรกผมไม่ได้ตกเลยดิมัวแต่ทำฟาร์ม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ปลาตึงเกินเอ้ยแต่ก็ยังได้อยู่นะ อะไรอ่ะปลานกแก้วสู้เป็นปลาหรือเป็นนกแก้วนะ ยังไม่มีใครบริจาคด้วยตัวนี้
เออ
ได้เบ็ดทองแดงแล้ว
หวานกูละ
อยากรู้ว่าจะเอาเบ็ดทองแดงทองแดงไปยืมกันปะ ยืมไปแล้ววะ
ไม่ผมดึงคืนมาจากใครสักคนแล้วล่ะ เอาแล้วมันมันได้ปลาขยะอีกแล้ววะ
อ่าชัดเลยอัพบ้านไม่ได้เพราะเรา อัพบ้านใช้ทองแดงด้วยไม่มีทองแดงไปเลิก
อะทองแดงหมดแล้วเหรอ
มันไม่ได้เผาไว้อะดิ เดี๋ยวค่อยไปอัพแล้วกัน
คุณก็ไปหาทองแดงเพิ่มด้วยนะรู้สึกว่าแร่เป็นก้อนๆน่าจะเหลือน้อยแล้วเหมือนกัน
เอา
เพราะมันต้องเอาไปใช้อัพของด้วย
แต่พรุ่งนี้มีงานนี่หว่า
นอกจากอัพบ้านแล้ว ไอปลาตัวนี้น่าจะไม่ตึง เอาปลาทับทิมสู่เป็นพาเป็นทับทิมนะ อ๋อ
เป็นทับทิมพันปลาไง
อ๋อทับทิมพันปลาฮะ คืออะไร
ฮะ
เฮ้ยตัวเดือดอีกแล้วตัวเนี้ยตัวตึง ตัวตึงอร่อยจริงเรื่องปิ้งย่าง อะไรอะประโยค ไอผมได้ยินเสียงอะไรสักอย่างวะ
ของเก็บของที่รอ รอไปอบแห้งมันเต็ม
ฮะ
ฮะ เฮ้ย อะไรเนี่ยปลาสากใหญ่โอ้ตัวบักเอก
ใหญ่จริง
ตัวยาวเท่าคนละ
เออผมต้องไปไหนนะเดี๋ยวผมต้องไปไปพิพิธภัณฑ์ก่อนนะก่อนไปพิพิธภัณฑ์ขอสักสักสักตัวกัน ของที่ของที่
ไปทำอะไรพิพิธภัณฑ์วะ
เออบริจาค แต่ก่อนไปก็สักตัวแล้วกันสักตัว
เฮ้ยแต่ผมก็
ขอสักตัวก่อน
เวลไม่เยอะแต่มันมันตกได้ปลา ไอ้ดาวสูงเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
มันขึ้นกับเป็ดปะไม่รู้
ใช่เหรอ ผมเบ็ดเบ็ดเบ็ดทองแดงนะ
ไม่รู้อะผมรู้สึกว่าก่อนเออผมก็เป็ดทองแดงมันแค่รู้สึกออกบ่อยขึ้น
เอาละปลานกแก้วไปเลย
เออ shulker
เขาปรับใหม่เหรอ
ไอ essence ทองแดงมันต้องใช้สาหร่ายกี่อันอะ
อ่าห้าต่อหนึ่งครับ จะทำที่อบอบแห้งเพิ่มมาล่ะ โอ้ตอนนี้ขยะไม่พอวะไม่มันทำไมมันอุดตันเรื่อง facility วะเนี่ย
ปลาบลูกิว
หาปลาริวกิว
ปลาบลูกิว
บลูกิว
เออสรุปสรุปยังมีชีวิตอยู่ปะหรือว่าโดนกิวไปแล้ว
น่าจะหน้าไหม้ไปแล้วล่ะ เฮ้ยผมต้องทำเครื่องรีไซเคิลเพิ่มปะเนี่ยไอ้เครื่องมายองเนสนี่ยังไม่ได้ทำหรอกเก็บไว้ก่อนเลย ทำไมมันมืดเร็วจังอะ ห้าโมงเอง
เจ็ดสิบไม่ใช่เหรอ
ไม่หกโมงเองทำไมมันมืดแล้วอะ
ไอ้นี่ไง อะไรอะพายุเข้าป่ะพายุเข้ามืด
ออกพายุเข้า
เอามืด
พายุเข้าแล้วมีพายุออกปะ
พายุออกว่า
เออพายุออก เครื่องรีไซเคิล โอเค เอขยะนี้ก็เริ่ม ขาดแคลนปะเหลือพันเดียวอะ
มันไม่มีคนหาเพิ่มอ่ะ
มันต้องไปลงไอ้นั่นอะที่มันเปิดอะ เรียกว่าอะไรนะ
ทำอะไรนั่นนะ
ไอ้ถ้ำในน้ำอะ แล้ววันนี้มีใครรู้หัวน้องไปยังเนี่ย
ลูกหมดแล้ว
หน้าที่ประโยคนะ พริกนี่รอพรุ่งนี้เดี๋ยว ค่อยมาเก็บทีเดียว เอ๊ะเก็บไปเลยดีกว่าวะ จะได้รวยๆหน่อยนะ ควรจะได้ใช้สอยเงินแบบ อ่าสุรุ่ยสุร่ายได้
เดี๋ยวนะในในเกมวันนี้วันอะไรนะ
วันนี้วันอาทิตย์ครับ
วันไหนที่ร้านปิดนะ
วันอาทิตย์ครับ อยู่ในเกมวันนี้วันพฤหัสคุณดูขวาบนดิถามทำไมเนี่ย
อ่ะ
โอ้ไม่รู้เหรอ ชัดเลยว่าไอ้ไอ้หมอนี่สคริปต์ปะ
จริงจริง
คนสคริปต์มันจะไม่รู้นะ
แล้วพรุ่งนี้มีใครมีสวิงให้ยืมไหมผมจะเอาสวิงไปอัพ
ก็มีอยู่ เอาทองแดงไปเผาสินะ ไปที่เผาแร่มันก็อุจจาระทะพุพันเหมือนกันวะเนี่ย ตอนนี้เหมือนการผลิตเรา
คนหามันเยอะเลย
เหมือนการผลิตเรามันจะไม่ไม่เพียงพอวะ
แรงคนเยอะตอนนี้
กำลังผลิตจากเครื่องจักรอ่ะ เออพลาดเดี๋ยว เออ อ๋อบูชาไปแล้ว วันนี้น่าจะรวยนะครับหมายถึงพรุ่งนี้อ่ะ นี่ยังไม่พูดถึงเมลอนเลยนะที่ปลูกไปตั้งเยอะ
เอาเมล็ดข้าวสาลี
มีสาลีแล้วมีสากลมปะ
อืม
เอากลมกับลีไง กลมกับลีไอ้นี่วะเนี่ยไออะไรนะ
เลย
ไอ
อะไรอะกินเอ
เออ พีเด้ปะล่ะประโยค
เออไม่แล้วผมรู้ได้ไงอะ
ตกปลาในบ่อข้างบ้านบ้างดีกว่าวะ พวกนี้ไม่ค่อยได้ทำงานเลยครับ จัดแต่ฟาร์มก็หมดเวลาชีวิตแล้ว โดยเฉพาะจัดของที่ประโยคใส่ผิดอะ
ฮะ
ฮะ ได้อะไรมาเนี่ยปลาบูกิล
สี่ทุ่มแล้วนะครับ
เนี่ยมันได้เป็นเป็นสีรุ้งเลยนะเนี่ยเออประโยคไปเก็บไอ้นั่นก็ได้แต่สีรุ้งใช่ปะ
อืม
ก็ลุงกับทองส่วนใหญ่
เออ
เหมือนเหมือนเมล็ดข้าวสาลีเลยได้สีรุ้งเหมือนกันฮะ
เออฮะเอามาทำอะไรนะ
ฮะ
โกโก้คันเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันนะแต่มันได้สีรุ้งอะ
เขาเพิ่ม rate drop มาเนี่ย
แต่ขออีกชั้นละกันอีกชั้นอีกชั้นหนึ่งอีกชั้นหนึ่ง
เอออีกชั้นเธอปะ
เออฮะ
ปลาอะไรเนี่ยปลา crayfish มันไม่ใช่ปลาด้วยซ้ำอ่ะ
ในชั้นนี้ไม่มีแร่ก็ไปเลย
สวิงมันใช้อะไรบ้างวะ สาหร่ายกับอะไรนะแกจำไม่ได้
น่าจะไม้ปะ ผมว่าเราต้องไปตัดไม้เพิ่มแล้วว่ะประโยคไปตัดดิไอ้ต้นไม้ที่อื่นนะที่ไม่ใช่ที่ที่ที่ฟาร์มอ่ะ
ไหน อ่ะได้เดี๋ยวพรุ่งนี้ครึ่งครึ่งบ่ายผมไปตัดไม้นั่น ครึ่งเช้าลงน้ำ
ไม่ไม่พรุ่งนี้มีงานเทศกาลไม่ใช่เหรอ
เออว่ะ
เออพรุ่งนี้ต้องตัดเลี้ยงไม่ใช่เหรอ
เออเทศกาลสัตว์เลี้ยงไง
งั้นครึ่ง งั้นก็ตัดตัดไม้อย่างเดียวพรุ่งนี้ไม่ลงน้ำ
เออ
แล้วก็เอาสวิงไปอัพ
ไม่นะห้าทุ่มแล้วต้องเร่งแล้วครับเชฟหมายถึงกลับบ้านอ่ะ
สวิงเนี่ย ให้เพื่อใส่สวิงกล่องขวาให้หน่อยนะ
สวิงกองขวา ผมเอาเบ็ดไปอัพด้วยดีไหมเนี่ย
เออ essence มันจะไม่พออะ
ใช่เหรอก็ต้มอยู่ไม่ใช่เหรอ
แต่ผมผมผมเอาสาหร่ายมาแล้วอ๋อ
อ้าวผมเอาแร่มาให้นิดหน่อย
มันต้อง เรามีเท่าไหร่ตอนเนี้ย ไม่ใช่มีแค่ห้าอีกเหรอ
ผมผมผมหยิบมาห้าแล้วก็ ในกล่องเหลือแค่หนึ่ง
สวิงขวาแล้ว ชิบหายแล้วไม่พอปะเนี่ย เอ้ยพอดีกว่า พอแบบพอดีพอดีอ่ะ
สาหร่ายทองแดงมีตั้งเยอะไหมฮะ
เฮ้ยเดี๋ยวมันใช้สิบนี่หว่า ไม่ไม่ผมจะอัพขั้นเงิน ชิบหายแล้วสลายเคี้ยวสีเงินเราขาดแคลนวะ
เฮ้ยห้าทุ่มห้าสิบห้าทุ่มห้าสิบ
ฮะเฮ้ยเออวะ
ห้าทุ่มห้าสิบ
เอาเราไปชอบร่วมกันปะเนี่ยเที่ยงคืนแล้วบ้านผมใหญ่ซะด้วย
โอ้ นอนเลย
นอนแล้วผมนอนแล้วผมนอนแล้วผมนอน
เอา
เอา
แล้ว
นอนดึกกันดิ
สงสารนอนตั้งแต่สองทุ่มครึ่ง
เอาก็นอนดึกไปสักหน่อยละกัน
ทุกวันนอนตั้งแต่กี่โมงนะ
สองทุ่มครึ่ง
<laughs>
โอ้โห
เฮ้ยเจอตกปลาไปหนึ่งแล้ว
เอาวะดำน้ำเวลแปดแล้ววะ
มีคินาโกะปลดล็อกหัวใจวะ เฮ้ยวันนี้รวยเห็นปะโอ้โหหมื่นสามมาไปแปดพันสองหมื่นสองโอ้โห ห้าหมื่นสี่ครับ
ดำน้ำแปดพันเลยเหรอ
ร่ำรวย เออ รวยวะ